ข่าวจริงหรือเท็จ วิธีตรวจระดับความเสื่อมของสมอง ด้วยการกดและขยับเคลื่อนไหวนิ้ว หาคำตอบได้ที่นี่ สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ ในโลกออนไลน์ต่างก็แชร์ข้อมูล วิธีตรวจระดับความเสื่อมของสมอง ด้วยการกดและขยับเคลื่อนไหวนิ้ว จะเป็นข้อมูลจริงหรือเท็จนั้น likenee ได้ไปหาคำตอบมาฝากท่านผู้ชมแล้วค่ะ ไปรู้จักกันเลย ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลบนสื่อออนไลน์ประเด็นเรื่อง วิธีตรวจระดับความเสื่อมของสมอง ด้วยการกดและเคลื่อนไหวนิ้ว ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง กับทางกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้น เป็นข้อมูลเท็จ จากกรณีที่มีการโพสต์ภาพบนสื่อออนไลน์ และให้ข้อมูลว่าวิธีตรวจสมองเสื่อมด้วยการกดนิ้ว หากนิ้วก้อยขยับขึ้นลงเป็นปกติ โดยนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วนางไม่แยกจากกันแสดงว่าสมองยังปกติ ทางกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ได้ชี้แจงถึงประเด็นนี้ว่า ข้อมูลตามที่แชร์นั้นไม่เป็นความจริง เนื่องจากการจะวัดระดับความเสื่อมของสมองด้วยการกดหรือเคลื่อนไหวของนิ้ว ไม่สามารถบอกระดับความเสื่อมของสมองได้นะคะ ซึ่งสมองของมนุษย์นั้นทำหน้าที่หลายอย่าง และมีความสลับซับซ้อนในการทำงาน แต่ละพื้นที่ของสมอง การตรวจวัดความเสื่อมทั้งหมดของสมอง จึงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก ที่จะใช้วิธีในการตรวจสอบหรือตรวจประเมินอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียว โดยส่วนใหญ่แล้ว จะประเมินตามหน้าที่ของสมองในส่วนนั้นๆ เช่น ตรวจประเมินความจำ ตรวจประเมินการรับความรู้สึก ประเมินด้านภาษา ตรวจประเมินแรงของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ และจะต้องทำการตรวจโดยแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญนะคะ สรุปได้ว่า วิธีตรวจระดับความเสื่อมของสมอง ด้วยการกดและขยับเคลื่อนไหวนิ้ว เป็นข่าวปลอม ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่ง หรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์นี้ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอท คอม ขอขอบคุณค่ะ